สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาฝึกอ่านคำสองพยางค์แบบสะกดคำนะครับ คนเก่งอ่านพร้อมดาวสีชมพู เริ่มเลยนะครับ กอากา กออีกี กากี กออีกี ลออาลา กีลา คออาคา วออีวี คาวี คออีคี รออีรี คีรี ดออีดี กออากา ดีกา ตออาตา นออีนี ตานี ทออาทา นออีนี ทานี นออานา คออีคี นาคี นออานา รออีรี นารี ทออีที วออีวี ทีวี นออานา ทออีที นาที นออานา วออีวี นาวี บออาบา ลออีลี บาลี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี พออาพา นออีนี พานี พออาพา สออีสี พาสี มออามา ลออีลี มาลี ยออายา นออีนี ยานี รออารา สออีสี ราสี ลออีลี ลออาลา ลีลา วออาวา ปออีปี วาปี วออาวา รออีรี วารี สออาสา ลออีลี สาลี สออีสี กออากา สีกา อ่านเป็นคำนะครับ กากี กีลา คาวี คีรี ดีกา ตานี ธานี นาคี นารี ทีวี นาที นาวี บาลี ฝาชี พานี ภาษี มาลี ยานี ราศี ลีลา วาปี วารี สาลี สีกา ตอบคำถามนะครับ ข้อหนึ่ง ข้อใดอ่านว่า มาลี เฉลย ข้อสอง ข้อใดอ่านว่า ฝาชี เฉลย ข้อสาม ข้อใดอ่านว่า ลีลา เฉลย ข้อสี่ ข้อใดเขียนคำว่า ภาษี ถูกต้อง เฉลย ข้อห้า ข้อใดเขียนคำว่า กีฬา ถูกต้อง เฉลย ใครได้ห้าคะแนนเก่งมากครับ ปรบมือ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ